คณะกรรมการ สมาชิกสหกรณ์จังหวัดมุกดาหารทุกท่านนะคะ ดิฉันนางพิสมัยสุวรรณไตรนะคะ เป็นสมาชิกสหกรณ์ที่ที่ยืมเงินจากสหกรณ์มาเป็นต้นทุนเพื่อที่จะทำเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ สวนนี้เป็นสวน ที่ให้เพื่อนๆชมแค่นั้นนะคะ จะมีอยู่สี่สวน เราจะมีสวนทุเรียน สวนมะพร้าวนะคะ แล้วก็สวนกล้วย สวนยางพาราประมาณ ยี่สิบ ไร่นะคะ ค่ะ เราได้ยืมเงินจากสหกรณ์มาก็มาเป็นต้นทุนนะคะ ในเรื่องของการดำเนินการเศรษฐกิจพอเพียง ตอนนี้กำลังเก็บผลผลิตค่ะ เก็บผลผลิตก็จะมีมะพร้าวนะคะ ต่อไปก็น่าจะเป็นทุเรียนนะคะ ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็น่าจะได้ทุเรียนอยู่ปีนี้นะคะ ตั้งเป้าว่าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ลูกถึง สองพัน ลูกนะคะ ปีนี้ แล้วก็เงาะ เงาะก็กำลังเป็นค่ะ เงาะเป็นปีที่สองค่ะ ยังยังไม่เยอะมากนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ต้นค่ะ เงาะ เราก็จะมีสวนกล้วยด้วยนะคะ มีกล้วย แล้วก็ที่บ้านเราก็จะมีทำสวนผัก ปลอดสารพิษนะคะ ที่ที่เราทำค่ะ เราก็อยากให้สมาชิกทุกท่านนะคะ ที่ยืมเงินไปก็เป็นแรงบันดาลใจที่ในเรื่องของการทำเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เพื่อที่จะ เราก็ได้รายได้ด้วยนะคะ ส่วนหนึ่งก็เป็นรายได้ เราก็ได้ผลผลิตนะคะ เราก็ได้ที่ดินโดยที่ เรามี ไม่มีเงินเราก็ได้ที่ดินนะคะ เรายืมไปผ่อนไปนะคะ เราก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอสวัสดีพี่น้องสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหาร ทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจาก เพื่อนสมาชิกของเรานะคะ น้องพิสมัยนะคะ แล้วก็
สวัสดีค่ะ
วันนี้ได้เปิดบ้านนะคะ เปิดสวนให้เราชม ซึ่งเราก็เคยได้ยินชื่อเสียงมานานพอสมควร แต่ว่าเรายังไม่เคยมาชมสถานที่จริงในวันนี้นะคะ เห็นภาพตั้งแต่ที่เราก้าวเข้ามาในสวนน้องดิ่ง เป็นแค่หนึ่งในสี่สวน
ใช่ค่ะ
นะคะ สวนนี้จะมีบ้านให้มีบ้านพักเหมือนบ้านพักตากอากาศเลยค่ะ บรรยากาศดีมากนะคะ แล้วก็มีที่พักนะคะ แล้วก็มีวันนี้มีเมนูอาหารหลากหลายมากเลย เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากของน้องดิ่งทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวกะหล่ำปี อาหารเมนูวันนี้นะคะ ทุกอย่างเลย เช่นลาบไก่ นะคะ แกงผักหวาน ไข่มดแดงนะคะ แล้วก็เมนูต่างๆมากมาย เราต้องขอบคุณนะคะ ที่น้องดิ่งทำให้เราเห็นภาพว่าการที่เรากู้เงินสหกรณ์มานะคะ ไม่ใช่ไปกู้เพื่อที่จะทำอย่างอื่น แต่ว่าทำให้เราเห็นภาพว่าอนาคตตรงนี้ลูกหลานน้องดิ่งนะคะ อนาคตนี้สบายแน่นอนนะคะ เพราะว่าดิ่งได้ปลูกไว้ให้นะคะ เริ่มต้นจากต้นเล็กๆโดยเฉพาะเช่นทุเรียนที่เราเห็นอยู่นี้คือต้นทุเรียนใช่ไหมคะ
ค่ะ ยังไม่ถึงยังไม่ถึงสามป
ยังไม่ถึงสามปีนะคะ
ี
เดี๋ยวสิ้นปีนี้น้องดิ่งจะเอาผลิตภัณฑ์ไปโชว์ให้กับสมาชิกเราเห็น
ค่ะ
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือน้องดิ่งจะเอาผลิตภัณฑ์ที่เช่นมะพร้าวอ่อนนะคะ
ค่ะ
มีพันธุ์ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่อาจจะให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้ไปถ่ายทอดต่อ นะคะ ไปปลูกต่อได้มากมายเลยนะคะ ต้องขอบคุณว่าวันนี้เป็นคนแรกที่ทางสหกรณ์เราคณะกรรมการชุดที่ สามสิบเอ็ด เรามาชมเป็นจุดแรก แล้วก็เดือนต่อๆไปเราจะไปทุกอำเภอนะคะ เพราะว่าสมาชิกเราเก่งๆทั้งนั้น แล้วก็มีที่จะให้เราแลกเปลี่ยนเรียนรู้มากมายนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณน้องดิ่ง ขอบคุณท่านสามีนะคะ เสียดายวันนี้ไปโรงเรียนนะคะ
ไปโรงเรียนค่ะทำกับข้าวไว้ให้
ท่านก็เตรียมการไว้ให้หมดทุกอย่างเลยนะคะ ขอบคุณมากแล้วก็โอกาสหน้านะคะ น้องดิ่งยังชวนเราอีกนะคะว่า
ชวนค่ะชวน
ช่วงทุเรียนออกให้มาอีกที่หนึ่งนะคะ
ชวนมากค่ะเดือนกรกฎาค่ะทุเรียนออก
เราก็จะพยายามที่จะบอกว่าสื่อสารกับกรรมสมาชิกทุกท่านนะคะ
ค่ะ
ว่าเรามีตัวอย่างสมาชิกต้นแบบเรามากมายนะคะ มาให้น้องดิ่งเป็นที่ปรึกษาได้เลยนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการปลูก
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
มะพร้าวปลูกยังไงแบบไหนนะคะ ยินดีน้องดิ่งเนาะ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
นะคะแล้วก็ขอบคุณท่านบุญมีนะคะ วันนี้เป็นกรรมการหน่วยที่ได้ช่วยให้ประสานงานทุกอย่างให้เรานะคะ
ค่ะ
ท่านจุฬาด้วยนะคะ ที่อำนวยความสะดวกในการดำเนินงานในวันนี้ ขอบคุณทุกครั้งแล้วก็ขอบคุณจริงๆนะคะ
ค่ะ
ที่ให้โอกาสกับพวกเราได้เผยแพร่ข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะคะ
ค่ะ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขเราทุกท่านนะคะ ว่าบ้านเล็กๆนะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็บอกเลยว่าบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง
ค่ะ
นะคะ เริ่มจากบ้านเล็กๆ ปลูกที่เล็กๆ แล้วก็เราก็จะขยายออกมาใหญ่ๆโอ้มันไกลเกินฝัน แต่คิดว่าที่เล็กๆ เริ่มจากที่เล็กเหมือนกันเนาะน้องดิ่งเนาะค่ะ
เริ่มจากที่เล็กๆค่ะ
ก็ขอส่งเป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะ
ว่าเราคือสหกรณ์ออมทรัพย์ที่จะร่วมกันอดออมแล้วอนาคตลูกหลานเราก็จะสบายนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณ
วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมสวนนะครับสวนทุเรียนแล้วก็สวนสวนผลไม้ของพี่พิสมัยสุวรรณไตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นสมาชิกต้นแบบนะครับของอำเภอดงอำเภอหนองสูงเนาะ นะครับมาเห็นแล้วก็มีความชื่นชมนะครับว่าพี่พิสมัยเพิ่นมีความ มีความรู้มีความสามารถเรื่องของการจัดการเรื่อง การเงินเนาะการการจัดการในครอบครัวว่าเราสามารถเข้าถึงแหล่งเงินนะครับที่สหกรณ์คอยให้บริการกับสมาชิกแล้วนำเงินที่ได้เนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการต่อยอดธุรกิจต่อยอดกิจการในครอบครัวนะครับผมก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารต้องดูเป็นตัวอย่างเป็นอีกช่องทางหนึ่งว่าหลังจากที่เรากู้เงินมาแล้วเราเราจะจะต้องทำยังไงนะครับเป็นการวางแผนชีวิตนะครับ ก็ขออนุญาตชื่นชมแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณที่พี่พิสมัยนะครับที่ได้มีโอกาสให้พวกเราได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมกิจการของของพี่พิสมัยครับขอบคุณครับ
มันเป็นลูก